ไม้สูงพี่น้องตาย อย่าอื้อมาตูนับเมื่อไหร่เฮาที่อ่อนชูมาตัวที่เฮาเฮ็ดกะเฮือนเปิ้นในนะที่เมืองลำปางในวันนี้เฮามาตาชีบ้านเฮือนเปิ้นในอันไหนก็เป็นชีภายนอกมันวันไหนเป็นชีต่างนอกมันสุดตัวรุนในเฮ็ดบ้านเฮือนเปิ้นใน สุดตัวรุนในตัดใจลายเงินมาในใจง่ายๆลู่นาย กามนายบ่ลายเงินมายาว พี่น้องเฮาซ้ำว่าย้อนหิมเงินมาอีกหนึ่งลูกว่าอะโลเมื่อเก่าเหตุการณ์ตากแดดนาลามเต็มมาหาน ก็ว่าก็มามีซ้ำมาใจลามต่อก็ว่าน่ะ มาจาโยเมื่อมามีเหตุการณ์ต่างวันต่างวันว่ามามีว่ามามาเฮ็ดเหมือนเก่าจึงไหนกะเมื่อเตรียมมาลายยืมเก่า มาเหตุการณ์เหมือนจังไหนกะ ตากเลียดนาลามชีฟองมาตีไรมีเงินเหมือนเปื้อน มาใจว่านอนเป็นลายเป็นลวกเหมือนหมูเหมือนมาอยู่กับเฮือนนั้นมา ในเมื่อตัวดูไหนเหตุการณ์เหมือนพี่ไอเชือกเขียวในมาตัวเหตุการณ์ในมันมาง่ายๆก็ไหนมาตัวดูไหนคืนโคลายซ้ำพอถึงเนื้อบุญในมา อันนายก็เฮาตาชีมันยาวๆหนึ่งรอบชูตัวดูไหนใครห่างลีไว้นางเก่าเออไหนมันเฮ็ดยาบหนักกว่าเออเมียวในเด้ อันนายเฮามายามเฮ็ดชีปวกมันใจเฮาเฮ็ดว่าเฮ็ดกว่าเฮ็ดมาซ้ำย้อนโอโยใครเหมือน ใครเหมือนห่างพึ่งไว้โยเขาว่าจังไหนชูตัวดูพี่น้องตาย มันมาขยาดใจเฮาไว้นางเก่าคือไหนเฮ็ดไหน มันช้ำใจเฮาไว้ฮูเฮ็ดจังไหนว่าไอ้เกียกตัวไหนก็ ว่าที่ไว้ใช้อีช้างมันมาฮูมันว่าเฮ็ดฮูไว้บันเก่าคืนตัวพองนาดังนื้อนั่นว่าเมื่ออย่าปินแนปีกผาโอบมันมันว่าจึงนาย กำนายเฮาได้อ่อนชูก็ตัวดังนายในเทียง อันไหนก็เปลี่ยนห้องห้องนอนลูกอ่อนมันโยเขาทางเดนไหน เรียบที่เป็นห้องนอนลูกสาวมันอยู่เขาทางเดกันนายเดียลูกอ่อนยิงก็นั่นเดไรนอนในนายโย ทางไหน ทางนายก็มี อันนายซ้ำ ที่ไว้ เงินมันโยเขาทางเดปอเลียงลวงไหนเฮ็ดที่ไว้เงินแคมละลู่ไหนไว้ใต้โคลายไหน ทางนายซ้ำเปลี่ยนตีเฮ็ดกินข้าวกินผักมันจังไหนเออไหน ตีกินโฮมโปมันเออไหนกันนายไหนชูตัว ใครเขียมไว้นางกาลูไหนลายโคโลจังไหนไหนชูตัวลูซ้ำเป็นหอยเติกเลือนกว่าหมดอย่างนู้นไหน เติกเลือนไหนไปก็ไปมานู่นไหนโย่ไหนเมื่อกายเดี๋ยวเขาเหตุการณ์อยู่ดีๆช้ำมีกายกายตัวนายไหนมันมาหันตีคายมันโย่ เหตุกว่าเหตุมาซ้ำบินขึ้นมาคายอยู่ไหนวะชูตัวลูไหน มาคายไว้แกในห้วยหนึ่งเนี่ย กายตัวไหนเดนะ มันมามีตีคายอยู่ เหตุจังไหนห้างลีไว้นางก็เออนายชูตัวลู เฮาติปาเอาพี่น้องตายหมดตัวตังเนื้อบนนะ พี่น้องตายหมดตัวจอมเฮาตังเนื้อบนเฮาติปกปูงมันปันตัวไหน ชูตัวลูห้างลีไว้นางก้าวลู่นาย เฮาเฮ็ดไหน แต่ตีลายเงินมาในมาง่ายๆพี่น้องตายเออยาบนะมาเหตุการณ์เมืองเปื้อนนะ สู่ตัวลู หยาบติหยาบวาย เข้ามาดังนายทำทีไรมาหันห้องนอนกะนายในสู่ตัวดูไหน ใครห้างดีไว้นางเก่าเออโอ้อันนายซ้ำมีทางขี้เชดูไหน ทางขี้ได้มีนายเฮินดูไหนไอ้นายได้มากินขี้เฮเนี่ยเบียนช่างเขาขี้นายเฮินกวย นายชูตัวดู กว่าตั้งนายแท่ง นางนายก็มี ห้องพระเป็นเจ้านางเก่าเออไหนเฮือนกวนเมืองไหนก็ ห้องพระเป็นเจ้าแต่ห้องอินก้อยก็นำก็คือ เรียกเรียกไว้ อันไหนแต่เป็นห้อง ห้องนั่งเรียนมันโยเข้าทางแกมาใจห้องนอนอยู่ห้องอีช่างเขามาหู้ อันนี้ก็ใครเคียมไว้นางเก่าเขาเฮียดปันมันน่ะ ต่างไหนไหนสู่ตัวลู่หน่อย ไหนอันไหนเมื่อไกเกาตามันมัน พวกก็สัมปเมาอยู่ไหน เมียนว่าเมียนยังไงก็มียามตาสีบวกเอาว่าจังไง อันไหนก็เมียนเหมือนกันไหนอันเรื่องเมียนเมียนในเขาเฮียดยาวๆต่างตายเดียมไปละเฮียนก็ลืมเมียนเมียนนั่น ต่างเนื้อในได้เฮียดยาวๆ กำในเฮลที่ออนชูกว่าตัวดังในแท่ง ต่างในก็ใครห่างลีไว้นางเก่าสู้ตัวลู ต่างในก็ห่างลีไว้อันไหนแต่เป็นห้องนอนเมีมันโยเขาทางเดีย เมีมันแต่นอนกันนายโยนอนในห้องโล่งนะโย อันไหนก็มีทางขี้แท่งลู่นายสู้ตัวลูทางขี้มันมีในในนี่ เขี้ยมนะลู่นายตาลีกินเหล้าเมาเสมานอนในทางขี้ในละใหญ่ว่าใหญ่เยา กว่าทางนายแทงสู้ตัว อันไหนเดียวเขาทางเทศมันเฮ็ดไว้ที่กินเหล้าจอมตายก็มันเออไหน ตายก็มันเจ็บมากินเหล้าจอมกันเนื้อเฮือนนะโยเขาทางที่นายเดีย มันจะเขาเฮียดปันมันเมื่อกี้ไหน เหมือนจังนายได้หยาบใจวิน้องตายนะรู้ไหนเขาตาเสียในก็เมียนนะไหนสีเรียกลำพืชๆตรงไหน สู้ตัวลูเฮ็ดหยาบเฮ็ดเยี่ยนเฮาว่าจังนาย หลังคามันได้แต่ห่างลีไว้นั่นก็เอิ้นสีจังนายแต่เฮาเกียกนะลู่นาย พอเฮาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เฮาว่าที่เฮ็ดจังนายกำเลียว แต่มื้อเลียวได้เฮามาไปถูกลู่ สู้ตัวลู่ต่างในก็เขี้ยมนะ อันในซ้ำเปลี่ยนต่างลวงเฮือนมันวันไหน ต่างลวงเฮือนมันก็ห่างลีไว้นั่นก็เออ เฮือนมันซ้ำมีจำนองปลาสิใครเขี้ยมไว้นั่นเก่า พี่น้องใต้สู้ตัวลู่อันไหนก็นาเฮือนมัน นาเฮือนมันก็ห่างลีนะต่างลวงมา ปูเทาในเดมีนะลูกนายปูปูลาวปานลวงในเดชูตัวลู ปูเทาลาวปานลวงในเฮือนมันมีลายลังนะ ชูตัวลูนะมีนะลูนาย เขาว่ามีน้ำมันน้ำเนี่ยกามันก็มีเป็นชามชีลามอย่าชูตัวลู มีเตเตเออปูเทาในนะ เมื่อไหร่เขาเดี๋ยวอันซูมาไปฮูเมื่อวานนั่นเขาห้ามหันเยาเมื่อไหร่ ชุดตัวกันนายลูกฮูเมื่อวานนั้นไอ้นั่นนั้นว่ามันมาเอาเนี่ย เมื่อไหร่เขาเฮ็ดปันมันเหยา หายหมดเหยาฮูเนี่ยเมียน่ะ เมียฮูเมีย จองหันฮือ หายหมดเหยาที่พระโอบในก็ก็เฮ็ดปันมันเดียวน่ะ พอมันตีวามดีจิตใจมันเฮ็ดก็เร็วมันเออ ไหนเฮ็ดปันเหยาพระโอบมัน นายนายก็ก็เฮ็ดปันมันเหยาก็ เฮ็ดมันหมดเหยาเนี่ย ไหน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 ไอ้เสือเขียวในเฮ็ดปันไอ้เสือเขียวในมันหมอเฮ็ดลูก ไอ้เสือเขียวยกมือลูกไอ้เสือเขียว ไอ้เสือเขียวเอ้ย ยกมือเลย ชาบชาบนี่เขาลูกชาบนี่เขาให้เขาหันเฮ พี่น้องตายเขาตีอะไรตัวเออ ไหนไหนไหนมันง่ายง่ายไหนพี่น้องตายเขาในมอละไหน ไหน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 เปิดซาบให้ได้จงสู้หันฮือไหนเปิดเป็นที่จังได้ประมาณมีหูในเอาปูนใช้น้ำน้ำมือ ปูนใช้น้ำน้ำมันก็หายเอาหูนั่น ลายโลสูนายหันเฮาเนี่ยลายสูเชียเฮาติ๊กติ๊กเขาใจชูมาเฮ็ดในซุ่มมาเฮ็ดโล เชียเฮาติ๊กติ๊กอะ เนี่ย ประกาศบอกเขาสาบใหญ่กำพันธิปันสุดตัวแข็งนะ นายเขาเฮ็ดไว้นายก่อนจองสูหันฮือนาย พอสาบใหญ่เอาเขาตีปันสุดตัวแทงนายอันนี้เขาสาบเล็กๆไว้อยู่กำก่อนเขาตีปันสุดตัว นายก่อนเขาพักไว้ไอ้เสื้อเขียวเขาตีมือตาสีก่อนนะ
เมื่อไรสู้ใครเมื่อก่อน
เขาตีมือตาสีปุ่นเขามาไล่อยู่ลอยไล่เขาอยู่ลอยตายนี่เออเนอะ เขาตีมือตาสีเนอปุ่นนาย เขาก็มือลอยๆไม่ได้มือไวๆเออเขาเขาอยากตกคนไรเออ ปออย่าตกคนไรเขาหักสุดที่เฮ็ดจังหือล่ะ มือลอยๆก็ยาวนาย คนไรก็มีสีออมใจคนไรก็มี มีไม้มีไม้มีไม้ว่างเนี่ยมันหรอเขาขึ้นลอยๆนะก็อย่าตกมาขาหักในเฮ็ดจังหือนะดู มันได้มันได้ต้องขึ้นลอยๆเออ ใครมาลากลูกกิ้งก็กระแทงอย่างไรลูกกิ้งก็ก็ห้ายอย่างไรก็ซื้อมาไว้สองสามลูกหายหมด ลูกกิ้งก็มีเงินซื้อมาลักเอาของเก่ากว่าว่าโอ้พี่น้องในเฮ็ดได้เตโลไผกอมหูนายมาลักลูกกิ้งก็กว่าไหน ก็มาตาซีเนี่ยก็เลยกว่าเฮ็ดต่างตีมาหามันยาลู โอ้เฮ็ดจังไดต่อก็เต็มลายเอาก็ติพานก็มันยังลูกกิ้งในแป้งเหมือนกันลูกซื้อมา สี่สี่ห้าร้อยสี่ห้าสิบเหมือนกัน เอ็นไอ้ไม่ลากเฮ็ดทางไหน ตัวหน้าก็หันก็ไหนโอ้มายุคนี้ต้มตะกาลูก เมื่อไรทำมาตาสีลองซองในจังสู้หันเลยในพี่น้องตายเอ้ยบนตาให้เลย ก็ติสอนสู่ตาน่ะก็สู่ไทยมาเฮ็ดมาเฮ็ดจำเฮาได้ปันสอนสู่หลายๆด้วย ทำเอากามันนะเขาปันชูเงินให้เออ ไหนตาให้ไหน ตาให้ในก็ลายลองเฮ็ดแคมน่ะ ตาใช้ตาให้ไหนสีหมดเอามือเฮือนเนี่ย เห็นไหม ตาใช้ตาใส่สีจังในนานขึ้นนะลูกดูลูกเขาตาเขาคานนั่นแหละ เขาตาให้ไหนเขาตามไว้เขาตามลอยก็เฮ็ดไว้ในคืนน่ะ เฮ็ดไว้ก็อย่าไว้กำกำเขามีการเฮ็ดเฮ็ดจังไหน เฮ็ดลอยๆเฮ็ดลอยๆจังไหน